เรื่องพยัญชนะไทยตัวแรกตัวอะไรคะไหนใครรู้บ้าง ปอปลา ปอปลาตากลมเก่งมากค่ะ ต่อไปตัวอะไรเอ่ยจอช้างวิ่งหนีเก่งมากเลยค่ะ ขอสิ่งตีดัง ตัวต่อไปตัวอะไรคะ นอหนูฝั่งควาย ตัวต่อไปอะไรเอ่ย ต่อเต่าหลัง ตัวอะไรคะ ทอทหารอดทน ถูกต้องค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ขอฟันสะอาดจังถูกต้องค่ะ ลอลิงไต่ลาถูกต้องค่ะ ขอพึ่งทำรังถูกต้องค่ะ เลยตัวอะไรคะ กอไก่นะคะน้องไบรท์ตัวอะไรคะฮอนกฮูกน้องโบนัสตัวอะไรคะ งองูใจกล้า น้องกัปตันตัวอะไรครับ รอเรือพายไป น้องทีเจตัวอะไรคะ สออะไรนะ สอเสือ น้องอาชิตัวอะไรคะ
ครับ